นี่ยืนเข้าแถวเลยเนี่ยยืนหน้ากระดานเลย
เป็นระเบียบ
จัดระเบียบ
เพราะเรารู้ไง ปกติอาจารย์ขึ้น
อ่ะมาละอ่ะทักทายหน่อยพวกเราอ่ะสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาวิ่ง วันนี้จริงๆแล้ว ไอ้แสนดีมัน ทักมาตอนตีสามครึ่งนะ บอกว่าเดี๋ยวตื่นแล้วเดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันพอจะออกจากบ้านบอกว่าหลับไปแล้ว ก็เลยไม่อยากปลุกเขาเขายัง jet lag อยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้พาเขาไปวิ่งสวนก่อนเนี่ยวันนี้วิ่ง city run มันมันจะแบบขึ้นขึ้นลงลงหน่อยเดี๋ยวเขาหัวทิ่ม เขาไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เลยเอาพวกขาเดิมเรียงหน้ากระดานเลยเอาแนะนำตัวอีกทีนึงจะได้รู้จักกันหน่อย
โอเค มาเริ่มที่คนแรกเลยครับ
อ่าคุณแคทนะครับ
ค่ะแคทค่ะ
อ่าพี่แลมโบ้
สวัสดีครับผมแลมโบ้ครับ
พี่ไก่
ไก่ครับ
เหมือนนักเรียนเลยนะ
ค่
พี่ก๊อฟ
เช็คชื่อ
ะ
สวัสดีครับ
ฮะ
มาค่ะ
หมูนะครับไม่ใช่แอดหมูนะครับ พี่หมู
อ่า
สวัสดีครับสมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับเทพครับ
พี่เทพพี่เทพที่เจ็ดสิบสามใช่ไหม
เจ็ดสิบสอง
อ่าดูเป็นแรงบันดาลใจพวกเรานะ
ครับสวัสดีครับ
พี่หมงผมยาว
ยาว
นี่เดี๋ยวคุยอีกทีเหลือเจ็ดเอ็ดนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีนับ
สวัสดีครับผมเนมครับ
หล่อมากครับ
มีนับลาวนับ
สวัสดีครับชัยครับ
เออคุณเนมเนี่ยคนวิ่งไปแล้วคนมาขอถ่ายรูปนึกว่าเป็นผม
อ่าคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าผมหล่อใช่ไหมเนี่ย คุณนี่พอๆกันนะ
เขาวิ่งตาม
อ่า
เขาหล่อกว่าผมชัชชาตินะครับมาเดี๋ยวให้ดูแอดหวังหน่อยเอา
ครับ อ๋อ ครับ
หมุนยังไงวะเนี่ยหมุนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับ
อ่านี่แอดหวัง
หน่อยครับเปิดหน้ากากหน่อย
หวังครับผม
ส่วนแอดหมูตอนนี้เป็นทอนหนึ่งเกษตร บอกว่าเจ็บคออะไรเงี้ย
ไม่แอดหวังต้องเปิดหน้ากากหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวเขาจำได้ครับ
เขาเห็นไม่ชัด
โอเคเดี๋ยวเราวันนี้วิ่งสบายๆพอดีผมมีภารกิจตอนเช้าแถวๆนี้แหละก็เลยชวนพวกเรามาวิ่งแถวนี้ภารกิจภารกิจเดี๋ยวดูบอกอีกทีแล้วกันนะ
ครับ
แล้วเราวิ่งที่ไหนเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆเราวันนี้จะวิ่งสองสะพานแต่สะพานไหนไม่รู้เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงพร้อมยังพวกเราไม่ต้องยืดเลยเหรอกลุ่มนี้
อาจารย์ยืดก่อน แต่วันนี้ดูอาจารย์อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย
เอามา ฮะ
จริงๆ
ไม่พิเศษ
แต่รู้สึกไม่ไม่ไม่เร่งรีบไม่อะไรยิ้มแย้มแจ่มใส
ตอนที่ลูกกลับมาไง เจ้านายกลับมาบ้า